มีคำถามถามเข้ามาค่ะคุณยักษ์นอกตะเกียงบอกว่ามีเซ็กบ่อยทำให้ปวดหลังได้ไหมครับ
อืม คุณยักษ์ก็เป็นแฟนรายการอย่างเหนียวแน่นนะคะ
อืม
ก็มีคำถามที่ดีๆมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วน้องตั๋งคิดว่าปวดหลังไหม
มันก็เป็นไปได้นะคะบางทีมันอาจจะมีท่าทางที่โลดโผนหรือเปล่า
ใช่ใช่
มันเลยอาจจะส่งเสริมให้เกิดการปวดหลังขึ้นมาก็ได้หรือว่า
เชอรี่เพิ่งดูคลิป
ข้างในอาจจะเจ็บป่วยอะไรหรือเปล่าค่ะ
ใช่ใช่คลิปตลกมากก็คือว่า เจอกันในลิฟต์หรืออะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็ปิดไฟมืดแล้วก็
อ๋อ
อีกที่ภาพเขาตัดมาผู้หญิงก็ กุมท้องน้อยปวดหลังออกมาเลยนะคะทุกคนก็ต้องคิดว่าโอ้
<laughs> ค่ะ
จะต้องสะบักสะบอมแน่นอนนะคะสรุปว่ามันอยู่ที่ท่วงท่า
ค่ะ อา
ลีลารักนะคะตรงนี้ปวดหลังค่ะโดยเฉพาะถ้าน้ำหนักเยอะ
ค่ะ
โอ้น้องตังนะคะ
อ๋อ
ฝ่ายหนึ่งน้ำหนักเยอะแล้วอยู่ข้างบนนะคะ
อืม
ฝ่ายที่รับน้ำหนักเนี่ยอยู่ข้างล่างและตัวเล็กด้วย เราเคยมีคดีนะคะไม่มีข่าวเนี่ยแหละที่เสียชีวิตเพราะฝ่ายหญิงทับอยู่ข้างบน
ค่ะ โอ
ฝ่ายชายตัวเล็ก้ นะคะอยู่ข้างล่าง นะคะเสียชีวิตเลยนะคะดังนั้นสรุปว่ากระดูกกระเดี่ยวเราเนี่ยนะคะมีส่วนเรื่องเพศสัมพันธ์นะคะต้องกระดูกต้องพร้อมกล้ามเนื้อต้องพร้อมไม่ใช่เฉพาะอวัยวะอย่างเดียวนะคะแล้วก็ท่าต้องพร้อมนะคะถ้าเราตัวใหญ่มากโอ้อย่าไปทับนะคะหายใจไม่ออกนะคะ
อืม <laughs> ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ถ้ากระดูกหลังนะคะกระดูกหลังกระดูกเข่านะคะไม่แข็งแรงอันนี้ก็จะอาจทำให้เจ็บปวดหรือเจ็บป่วยได้นะคะฉะนั้นกระดูกเป็นตัวชี้วัดตัวหนึ่งของเพศสัมพันธ์น้องตัง
อืม ค่ะ
คนที่มีเพศสัมพันธ์ได้ดีคือสม่ำเสมอกระดูกต้องดีนะคะเป็นตัวชี้วัดของความแรงของความแข็งแรงของกระดูก
อา ค่ะ
ถามว่าปวดหลังได้ไหมแน่นอนค่ะผิดท่า
<laughs> ค่ะ
ผิดท่าก็เหมือนกับการออกกำลังกายผิดท่าน้องตัง
อา
โอ้นะคะก็ปวดหลังได้นะคะ เราเป็นคนปวดหลังอยู่แล้วก็เลือกท่าที่ทำให้ไม่ปวดหลังนะคะ
โอ้
Side by side นะคะหันหน้าเข้าหากันช้อนช้อน
อืมๆๆ
นะคะช้อนซ้อนกันแบบนั้น
ค่ะ ค่ะ
หรือคนที่แข็งแรงกว่า นะคะอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
เออนะคะแล้วก็หรือใช้อุปกรณ์ช่วย
อา
เช่นหมอนรองน้องตัง
ค่ะค่ะค่ะ
นะคะหมอนนุ่มๆรองมีตัวช่วยนะคะอันนี้ก็จะทำให้กระดูกเรารับน้ำหนักอีกฝ่ายหนึ่งได้ค่ะ
ค่ะเรื่องของท่วงท่าลีลารักนี่ก็สำคัญด้วยนะคะเรื่องน้ำหนักก็เหมือนที่คุณหมอว่าก็สำคัญเช่นเดียวกันเนาะก็ยังไงซะเนี่ยอาการปวดเนี่ยถ้าหากว่ามีเกิดขึ้นบ่อยๆก็ต้องหาทางแก้ไขนะคะว่ามันเกิดจากสิ่งที่เราคุยกันมาหรือเปล่าเพราะว่าถ้ามีเซ็กทีแล้วมาปวดเรื้อรังแบบนี้ก็คงจะไม่ไหวอย่างแน่นอนนะคะ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนที่ดีที่สุดจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษซื้อตอนนี้ 3 กล่อง ลดเหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223 หรือฝากข้อความทาง Inbox Facebook รายการนี้